อย่า
สแกนสแกนก่อนเลย
ใจเย็น
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ
พอไม่เจอมันข้างบนนี้กับผมไง โอ้ มันต่อยอะไรวะ
ไอ้พวกนั้นมันของปลอม พวกเราอะของจริงนะจ๊ะ
ทำตัวปลอม
เออพวกของปลอมก๊อปปี้ก๊อปปี้โชว์
ป๊อปปี้ที่เก่งกว่า
ไม่มีพวกเราคือของจริงเว้ย <laughs> ไม่มีพวกเราของจริงเท่านั้นไม่มีใครแบบเหนือกว่าเราแล้ว ไม่งั้นไม่งั้นก็ต้องมีคนตามเรามาแล้วดิใช่ปะ ไม่มีใครกล้ามาแบบเทียบบารมีแห่งความโหดร้ายอะไรวะเจอ มึงร้องเฮ้ยมึงมีอะไรเราไม่พูดนะโอ้ จะเฮ้ยทำไมตกใจหมด แล้วใครก็ได้ยิงไอ้มังกรเหี้ยนี่ทิ้งนี่สัตว์ร้องนั่นแหละ
เสียงเสียงเหี้ยอะไรวะนึกว่าเกมผีอะ
อืมเสียงมึงก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย โทษทีมือมันลั่น
โอ้ยสัตว์
สแกนเพื่อนตัวเองไปแล้วกู
ไม่มีใครไม่มีใครคิดจะไปสู้มันหรอพวกนั้นนะ
โอ้พวกนั้นมันไม่ต้องถึงมือเราหรอกพวกนั้นให้บอทยิงก็ตายห่าแล้ว
<laughs> โอ้
เออเรื่อยๆ
โอ้เกิน
เออ พวกเรามันไม่ต้องถึงมือพวกนั้นไม่ต้องแบบเปลืองแรงเปลืองกระสุนไปยิง ต้องการแบบคนโหดๆแบบ งัดในหัวมีไหมเอ้ยนั่นพีไฟใช่ไหมเฮีย ไม่ได้ไม่ได้
งัดหัวโดนวิงแมนยิงหัว
เออ เออแบบอยากโดนวิงแมนแบบเออแบบวิงแมนนัดเดียวลงกับพื้นนะเนี่ยเนี่ย
นัดอ่ะ
ขอกระสุนส้มได้ไหมอ๋อมีแล้ว
เนี่ยแบบคู่ควรคู่ควร คู่ควรกระตี้เราเว้ย
ก็น่าจะรู้ว่าเราแรงต่ำอยู่
เราพูดแบบ เออฮะ <laughs> เอาแบบว่าแบบมายิงตัวแบบไม่ตายสักทีเนี่ยพวกนี้แม่งมันแบบกระจอกไป
<laughs>
เอามาต่อ
มันไม่ควรกับเราเว้ยเออ
ไม่สามารถเปรียบเทียบกับเทพได้
อ่าใช่
โอ้เราเรายิงเขาไม่โดน
ไปยิงกันมา
แต่เรายิงเขาไม่โดนเหรอนะ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเรายิงโดนดิถึงได้เป็นมหาเทพไง เฮ้ยใครวะ
เนี่ยเราเหมือนเราปล่อยที่อยู่คน
เฮ้ยมึงเจอเหรอ
เดียวอ่ะ
ก็แตกก็แตก
มันคู่ควรเปล่ามันคู่ควรเปล่า
โอ้ เหมือนเหมือนไม่เจอ
เจ็บเจ็บ
ตายแล้ว
มันกอแตกมันกอแตกฮัลโหลไม่มีใครตามมันเลยโอ้วิ่งหนีกันหมดเยี่ยมมาเลย
ไม่ความผิดเราอ่ะเออ
กอแตกกอแตกแล้ว สวย
บนหลังคา โอ้โหทำไมต้องกลาง
โอ้เห็นไหมเห็นไหม
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
มามาแล้วมาแล้วเห็นไหม
มึงเข้ามาในเขตกูไม่รู้อีกอะ
แตก
สวย
หมดแล้วดิ
เห็นไหมไม่คู่ควรเลย
<laughs>
<laughs>
จริงน้องพี่ไม่ได้ล้มน้องพี่มันแค่ยืนให้น้องยิงนะจ๊ะ แบบลองใจว่ามึงจะเก่งแค่ไหนโอ้แค่นี้แหละ
จริงจริงเอาจริง
เออโหแบบเนี่ยเห็นไหมเอากระเป๋าทองมาถวายกูไงพวกมึงมันกระจอก มันเห็นเองยืนนิ่งๆยังคิดว่าแบบเออเองกากไงไม่ใช่หรอกเว้ยเรายอมไม่ใช่
เฮ้ย
พูดเล่นนะมันยืนมองเฉยๆอ่ะจริงๆอะมองกันหน้ากันเฉยเลย
เออเห็นป่ะ มันจะมันจะไอ้นี่มันจะยกกดปุ่มยกมือไหว้เราไงมันหาไม่เจอ
<laughs>
เออมันรู้ไงว่าไผ่เป็นไผ่เห็นไหมก็ตายอย่างนั้นนะ
พี่พูดปุ๊บนี่ผมมันมันภาพออกมาในหัวเลยอะ
อ่าใช่ป่ะแบบยืนแบบยืนนิ่งแบบเจอแล้วไงแบบเอ้ยเฮียพี่เขามาอะไรเงี้ยปุ่มไหว้อยู่ไหนวะไม่เจอไงไอ้ผมอะไรเงี้ยผมจะไหว้พี่เฉยอะไรเงี้ยตกใจไง
โอ้ว่าเฉย ตกตีว่า
มันก็เลยยิงสวนไงมันตกใจ มันเลยตั้งใจ มันตกใจตรงนั้นนะ
อ๋อถ้าผมเปิดผมแบบไปยิงมันทำไม
ขนาดนั้นเชีย
เออ
มันเลยยิงผมมา
เออมันตกใจไงตอนแรกมันจะหาปุ่มปุ่มอะไรปุ่มไหว้มันหาไม่เจอมันหาอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวเราก็แบบไอ้คนที่คู่ควรที่จะฆ่าคุณค่าจะยิงไงมันเดี๋ยวก็เจอเออยังไม่ใช่ตอนนี้ไง แบบต้องเจอท้ายๆเกมอะไรเงี้ยนี่เราแบบไปนั่งจิบกาแฟรอได้เลยแล้วเนี่ยจริง
พวกพวกแรง พวกแรงสีแดงนะพี่พวกแรงกะโหลกอะ
ให้เก็บกาแฟให้เขาแบบเขาอาจจะกอดแดงกันหมดแล้วก็ได้นะ
อืมแบบไอ้พวกเดี๋ยวพวกเราแบบทิ้งเกาะเลยเอาเกาะแดงมาไหม
พวก
Valkyrie on station, we are go for burn.
เกาะแดงมาเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งเดี๋ยวทิ้งเกาะเลย
รีเวอร์
เอ๊ะไปไปไหนอะ อ่ะไปด้วยก็ได้อ่ะเดี๋ยวก่อน ตั้งแต่ได้ skin ใหม่มานี่โหโหดจริงเลยเตียเนี่ย
หาเป็นหา
เมืองล้าง
มันรู้ว่าเราอยู่แถวนี้มันเลยย้ายไม่กล้า loot ไง
เมืองได้ข่าวว่าเราเพิ่งมา
อ๋อเหรอ ไม่มันเห็นว่าเราอยู่แผนที่ข้างๆไง
เมืองล้าง
บอกว่าอย่าไป loot ดีกว่าเดี๋ยวพี่เขามา loot เลย
น่าจะแฮกได้อย่างนั้นอ่ะ
ฮะมันเห็นไม่ตอนบินมาไงจำได้ปะตอนแรกที่ว่าเราบินมาแล้วไม่มีใครตามเรามาเลย
อ๋อ มันเลยเปิดแฮกแล้ววาร์ปหนีใช่ไหม
ใช่เฮ้ยไม่ใช่
<laughs> ใช่
บ้าไม่ได้แฮกเว้ยก็ตอนที่เราแบบลงจากเครื่องบินมามันเห็นเว้ยว่าเอ้ย
ผมว่าเรา
ตีพี่เขาลงแล้วเว้ยอย่าไปลงเมืองข้างๆเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาจะฟาร์มของอะไรอย่างงี้
เออ
ต้อง
เออ
ต้องถวายของใช่ไหมถวายของ
เออ
เออ
<laughs>
แต่ก็รู้ว่าสิ่งที่โม้ไปมันเป็นเรื่องจริงแต่เราแบบเล่นตายๆเพราะว่ามันจะได้ขำๆไงเพราะเราเล่นแล้วเราไม่ตายเราก็เบื่อใช่ป่ะ อ่ะ
อืม
เออเหมือนเราเล่นแบบเกมแบบใส่สูตรแล้วอมตะ
จะหายเบื่อกว่า
เออเราเล่นเราก็ไม่ตายอยู่ดีไงเราก็เลยแบบไม่อยากเล่นเล่นเราไปเออให้เขาฆ่ามั่งอะไรมั่งเงี้ย
พวก ครับ ถ้าถ้าถ้าไม่อ่อนให้เขาเนี่ยคือถ้าแมปตาใช่ไหม
เออแบบให้น้องๆพวกคนในเกมได้ยิงเรามั่งเขาจะรู้สึกว่าเอ้ยเรายิงพี่เขาได้อะไรเงี้ย
Death box out there.
แต่จริงๆแล้วคือแบบว่าเราจะจะยิงเขาให้ตายเลยก็ได้ไง
อ่า
เราแค่เบื่อไง ไง จริงๆนี่กูแรงแดงตั้งนานแล้วแต่กูสมัครไอดีใหม่เสมอมา
ไม่เอามีแค่หนึ่งตีไม่พอ
เฮ้ย
Kill leader.
เฮ้ยซูเปอร์ฮีโร่เว้ยซูเปอร์ฮีโร่สไปเดอร์แมน
จริงๆอยากจะเปิดอยากจะเปิดโหมดเลยนะแบบเฮ้ยข้างหลัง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 
เหมือนเหมือนเหมือนได้ยินเสียงอ่ะ
ข้างหลัง เฮ้ยเฮ้ย เออเออ
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
โอเคก็แตกไป
โอ้ <laughs> อ่าตายครับตายครับแล้วพอใจยังพอใจยัง
โอเคดาวหนึ่ง
ตายให้แล้วอะพอใจยัง
ขออยู่ก่อน
ไอ้เหี้ยมึงจะโอ้โหเฮ้ยมึงจะฉีดยาทำไมกูจะปั๊มเกาะ
เอาวะ
เรียบ
โอ้แค่
เหมือนว่าเอ้ยคำพูดจริงว่ะ
เห็นไหม พี่ไม่ต้องเล่นอะไรเยอะเลยเดินนิ่งๆพอ
โอ้ เกินเกินโหเชื่อผมเชื่อแล้วครับผมเชื่อแล้วผมขอโทษ
อืม อืมน้องกูสายแบบว่าแบบเออแบบยอมโดนยิงแล้วก็แบบกลายเป็นกล่องให้ยังเอาไม่ลงอ่ะโอ้โห
โอ้โห
เกินเอาเอาเอาทำไมชื่อแดงๆวะอ๋อโดนวงไอ้เหี้ยนึกว่าโดนยิง
ตามมาทำ โดนวงมี
นึกว่าโดนยิงแล้วแล้ว โอ้ไม่ได้นะ
ตักวงได้นะนี่อ่ะ
อืม
เฮ้ยขึ้นมา
ข้างล่างข้างล่าง ก่อฟ้าก่อฟ้าไม่ต้องกลัวก่อฟ้า
มีบนนะข้างบนมี
Rings up.
ไหนน้องๆอยู่ไหนกันครับหืม
ก่อฟ้าก่อฟ้าตรงนั้นนั้น
พอดีเพื่อนๆในตี้พี่ก็อยากจะยิงน้องๆอ่ะ โอ้เกาะแดงเกาะเกาะแตกแล้วครับเกาะแตกแล้วครับ
โอ้
Missiles. Need to use this
<laughs> ก็มันเกาะอะไรอะพี่มันเกาะฟ้าไม่ใช่เหรอ
เกาะแตกแล้ว ไอเกาะทองแตกแล้วไอเกาะทองแตกแล้ว
Closing in ten.
เฮ้ย
Close.
หา
ไหนมองไม่เห็น
ก็กูยิงแตกให้แล้วอะ
ไม่หานั่น
มานี่มานี่มานี่ได้นะ มาเล่น
Rings closing
แต่เราอาจจะโดนยิงตายก่อน
เราได้เปรียบได้เปรียบยังไงก็บีบงได้อะนี่เด้อนี่เด้อ
แล้วเข้าวงได้
โอเคโดนระเบิดโดนระเบิดกูคนนึง ดาว
ตรงไหนตรงไหน
เราวิ่งเข้าวง
ดาวแล้วเข้าวงก่อนสิจะอยู่ทำไมแล้วไหนไม่ตายแล้ว
ตายหนึ่งตัวแล้ว
เอาไปไหนดีเนี่ยไอ้เหี้ย
เข้าซ้ายเข้าซ้าย
ไม่เข้าแล้วกูไปทางเดิมแล้ว
กลางพอดีเว้ย
Charging up my shields.
เฮ้ยชิบหายแล้ว
โอ้
ไม่ทันชิบหายอ้าวเรียบร้อย
เรียบร้อยตายหมด
อ้าว ตายเพราะวง
<laughs> สรุปตายหมดเพราะว่า เอ้ยก็แบบมันวงมันเก่งเกินอ่ะมันไม่ได้แล้ว
คือเบื่อแล้วแบบเล่นแล้วก็ชนะพี่ขอตายดีกว่าวะ
คือวงมันเก่งเก่ง เออ